ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวนะครับวันนี้จะเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นนี่ครับ Whirlpool นะครับ เป็นตู้ประมาณนี้ครับ อาการ เย็นไม่ฉ่ำนะครับ ช่างแมวตรวจเช็คแล้วมีปัญหานะครับ รู้สึกพัดลมนะครับพัดลม คอยเย็นจะไม่หมุนนะครับ ไอ้พัดลมไอ้เป่า ไอ้ช่องฟิตนะครับ ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ จะมี timer รุ่นนี้เป็น8ชั่วโมงนะครับ เป็น จะมี8มี6นะครับแต่รุ่นนี้เป็น8ชั่วโมงนะครับ4ขานะครับประมาณนี้ขา ตอนนี้ใช่ไหมก็เลื่อนออกมาแล้วนะครับ ถอดน็อตออกมาแล้ว timer จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วางล็อกไป มีขาล็อกอยู่ ก็คือ จะมีล็อกของเขานะครับวางเข้าไป timer ละลายน้ำแข็งต่างๆนะครับ รุ่นนี้8ชั่วโมงนะครับเผื่อใครเจอ มาก็แกะให้ท่านดูคร่าวๆโอเคนี่ประมาณนี้ ใส่ตัวเข้าเลย อันนี้จากกระแสนะครับคอมเพรสเซอร์ นี่เราแกะฝาหลังนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ จากกระแสคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับที่ 1.21 แอมป์นะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานปกติพัดลม สองนี้ครับ จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับเป่าคอมเพรสเซอร์นะครับ1ตัวนะครับหมุนนะครับ พัดลมต้องหมุนโอเค ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็คงต้องรื้อนะครับ มาที่ไหน ปลั๊กครับ ปลั๊กไฟแล้วก็ จัดการ รื้อออกนะครับ เดี๋ยวช่างเมย์รื้อแล้วกัน รื้อถอดเอาของออกกัน เดี๋ยวต้องเลื่อนล้อออกนะครับ จะมีล้อด้านล่างฮะ
ก็ดีกว่า
นี่ก็ถอดปลั๊กนี้เนาะ มีถอดออกมานะครับ ดูกัน เดี๋ยวออกนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ละเอียงออกนะครับ ขาดนะครับ จะมีออก ขอรื้อก่อนได้ไหมครับ ทีนี้ก็ต้องแกะที่ข้างล่างออกนะครับ ทีนี้มี โฟมนะครับออกนะครับชุกนี้ ถ่ายบางส่วนบางตอนนะครับ เจอบล็อกก็มีนะหาไม่เจอนะครับ บล็อกดัดแปลง ลองดูกันมันพัดลมไม่หมุนหรือว่า มันหมุนหรือแล้วเรามองไม่เห็นเลยนี่ ครับอันนี้เราก็แกะมาแล้วครับ นี่ก็นอนลงมา นี่กดนะครับ
สตาร์ทเบิ่งบ่
ตัวนี้มีปัญหาฮีเตอร์นะครับ ตัวนี้ ดัดแปลงฮีเตอร์ได้นะครับรุ่นของนอกนะครับดัดแปลงอย่างนี้ได้ ฮีเตอร์ข้างล่าง อ๋อนี่ครับมอเตอร์นี่ ไม่หมุน มือจับหมุนต้องถอดมอเตอร์ออกมาใช่ไหม ต้องไปใส่น้ำมันแล้วมั้งเนี่ย มอเตอร์ติดนะครับโอเค วันนี้ก็จะหมุนนะครับเดี๋ยวก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ แกะมาครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูอีกทีก่อนนะ
ไปดิ
โอเคครับอันนี้หมุนแล้วนะครับ ต้องเอามาใส่น้ำมันนะครับ พัดลมไม่หมุนก็เป่าความเย็นลงด้านล่างไม่ได้นะครับช่องฟิตจะเย็นนะครับ จะมีปัญหาโอเคถอดปลั๊กครับ รื้อครับนี่บล็อกถอดน็อต4ตัวนี้ ต้องมีจัดการรื้อครับเห็นไหมใช่ไหม ครับ นี่ก็ถอดนะครับ ดัดแปลงนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะหาอะไรยากแล้วนะครับ บางอย่างก็ต้องดัดแปลงครับตัวนี้ ตรงฮีเตอร์ยังต่างๆ มีถอดพัดลมออกนะครับ ติดดีกว่า มันบอกสองข้างนี้เหรอ
ฮะ
ข้างซ้ายข้างขวาออกไปแล้ว
กูเฮ็ดจนสิแล้วแล้วก็เขาบอกกู
เอา
โอ้ยกูบ่เข้าใจเอ้า
ปีกออกก็ได้เอามันจะแยกชิ้นเลยเนี่ย
อันนั้นมันง่ายๆก็บ่บอกกูเด้อ เฮ็ดจนสิแล้วก็บ่บอก
ตัวนี้ ต้องเอาถอดค่อยๆถอดนะครับ ความเก่านะครับทำให้มันกรอบนะครับ เดี๋ยวลวดขาดนะครับเข้ามาครับ จุกใบพัดนะครับตรงนี้ต้องจับระวัง หลุดมาทั้งยวงงานเข้านะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ จำท่าใบพัดไว้นะครับท่านี้นะครับ จะใส่ผิดท่างานเข้าอีก นะบูดออกมานะครับ ใส่น้ำมันจักรนะครับ มันจักรหรือมันเครื่องก็ได้นะครับ ใช้มันซิงเกอร์ไป หยดที่ตรงบูทนะครับ ตรงแกนนะแกน ใส่แกนก่อน ใส่บูทนะครับ ใส่เยอะนะครับ ไหลแล้ว บูทมันแห้งนะครับ โอเค ตัวหน้า จำตัวหน้าตัวหลังให้ถูกนะครับ ภาพนี้นะครับ สวมไปแล้วใส่ใบพัดก่อนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ้าประกอบไปมันจะไม่มีที่จับตรงทุ่นนะครับ จะใส่ลำบาก โอเคใส่ ทุ่นเข้าไปนะครับในมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ต้องประกอบใส่น็อตเลยป่ะช่างเมย์ ใช่ป่ะ
ต้องซุบๆไว้แล้วไปประกอบใส่อยู่พุ่น
เดี๋ยวลอง test กัน
มันสิได้ใส่แขนมันนำ สิได้เข้าแขนมัน
ลองประกอบกันนะครับต้องเลื่อนนะครับโอเค นะครับ ขึ้นสนิมเยอะนะครับเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ใส่ตรงนั้นนะ กัดสนิมนิดนึงนะครับ โอเคอ่ะ มา หน้าที่ช่างเมย์แล้ว
เอา
ประกอบท่าน
แล้วเป็นได้นอนหลับมัน
น็อตตัวยาวๆครับมีแค่2ตัวครับ เอาน้ำมันใส่น็อตหน่อย
อืม
เอามานี่ น้ำมันใส่หัวน็อตหน่อย จาก โอเค โอเคเดี๋ยวประกอบกันนะครับ ระวังใบพัดแล้วกัน แตกเปาะเลยนะ ประกอบยากหน่อยนะครับ
โอ้ยหลุดออกละ
ระวังทุ่น
ซุบเข้าซื้อนี่บ่
สวมเข้าตรงๆเนี่ยครับ
นะตัวนี้ตัดจวน
ตรงๆนะครับ ลงล็อกครับขาล็อก เดี๋ยวขอประกอบกันก่อนแล้วครับ เจอบล็อกดัดแปลงนะครับ เช็คคีมล็อกจับนะครับของเรา ทันสมัยมากนะครับ <laughs> จริงมีตัวทีนะครับ แต่เวลาจะใช้หาไม่เจอนะครับ คร่าวๆแล้วกัน
หมุนไปเบิดมัน
ขันล็อกให้แน่นนะครับมือหมุนนะครับต้องไม่ติดนะครับ เดี๋ยวพัดลมดังนะครับ มือหมุนต้องโล่งนะครับ
แม่หักไปตอนได้นะ
มันเป็นอย่างนี้แล้ว
นะ
เก่าไม่เป็นไรครับ โอเคครับนี่ให้ช่างเมย์ประกอบไปแล้วนะครับ เช็คดูอีกทีนะครับ การยึดนะครับอาจจะไม่ถ่ายทุกอย่างนะครับ กดเข้าไปครับประมาณนี้ช่างเมย์ลองเสียบปลั๊กดูครับ โอเคครับนี่ก็หมุนนิ่งแล้วนะครับ แรงแน่นอนนะครับ โอเคฮีเตอร์แล้วก็มีพร้อมโอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราประกอบอีกทีช่างมา ถ่าย แบบนี้ โอเคครับช่างมาขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น Whirlpool นะครับ น่าจะประมาณ10ใน13-14 คิวแล้วมั้ง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมลูกค้านะครับสวัสดีครับ